คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้ม กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยครับ ประจำวัน จันทร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับ คัดมาให้เช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ ทุกๆสูตรนะครับ ไม่มีคำว่า 100% นะครับ มีหลุด มีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ก่อนจะไปที่จันทร์ที่ 29 นะครับ ย้อนไปดูผลงานที่ ศุกร์ที่ 26 ที่ผ่านมานะครับ ผลงานเป็นไงบ้างนะครับ 975 048 นะครับ 5048 นะครับ 5048 เลขตารางไม่มานะครับ สายวิ่งสายรูด 3 กับ 1 ไม่มาสักตัวเช่นกันนะครับ ผู้เจาะจับให้ ก็ไม่มีอีกเช่นเคยครับงวดนี้หลุดจริงหลุดจังนะครับ แพ้นะครับ หลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้านะครับ ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับงวดที่ผ่านมาถือว่า แย่มากนะครับ แย่สุดๆ <laughs> เอาไปตามกันต่อนะครับ หลังจากเข้ามา 2-3 งวดเมื่อกี้หลุดอ่ะงวดนี้ก็ขอให้กลับมาเข้าเช่นเคยนะครับ กลับมาเดินต่อเดินดีนะครับ อ่ะไปกันเลยครับเพื่อการเสียเวลานะครับ จันทร์ที่ เป็นวันจันทร์เนาะ จันทร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับ ไปกัน แบบเร็วๆเลยนะครับเลขตาราง ก่อนเลยนะครับ ตารางวิน คัดมาให้ 6 ตัว เช่นเคยครับ มาละ <coughs> ตารางวินเรามาแล้วนะครับ ตารางวินนะครับ ไปที่ตัวแรกเลยนะครับ เลข0นะครับ 1 3 4 5 แล้วก็7นะครับ ตารางวินของเรามี0มี1มี3มี4มี5มี7นะครับ แบบหนึ่งนะครับ ใครชอบตัวไหนหยิบจับไปใช้ได้นะครับวิน2ตัว3ตัวนะครับแล้วแต่ท่านชื่นชอบนะครับ0 1 3 4 5 7นะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูด ผมจะดึงตัวเด่นออกมาให้2ตัวเช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดของเรานะครับ คัดตัวเด่นดึงตัวเด่นออกมาให้2ตัวเช่นเคย สำหรับลาวพัฒนา จันทร์ที่29นะครับ ตัวเด่นตัวแรกนะครับ ที่เลข7นะครับ ตัวที่2ที่เลข5นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับผมให้ที่เลข7และก็เลข5นะครับ2ตัวเช่นเคยครับตัวเด่นนะครับ ประจำจันทร์ที่29นะครับ คู่เจาะนะครับ8คู่8ชุดเช่นเคย มี3มี4มี0มี1เนาะจับคู่มี3มี4มี0มี1ไปกันเลยครับ ตัวแรกก็จะเป็น73 74 70 71 73 74 70 71นะครับ แน่นอนครับ5ก็จะเป็น53 54 50และก็51นะครับ คัดมาให้ตามนี้นะครับสลับลาวพัฒนานะครับจันทร์ที่29กรกฎาคมนะครับ2567นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับให้ที่ 7 และก็ 5 คู่เจาะก็มี 73 74 70 71 นะครับ 53 54 50 5ก็ 51 นะครับ ตารางวินก็มี 0 มี 1 มี 3 มี 4 มี 5 มี 7 นะครับ ใครชอบตัวไหนก็หยิบจับไปใช้ได้เลยนะครับ วิน 2 วิน 3 ถ้าไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็ที่ตารางวินได้เลยนะครับ 8 คู่ 8 ชุด คิดว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวผม เน้นตัวที่ชอบให้สัก 4 คู่ 4 ชุดนะครับ เพื่อจะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ ตัวแรกนะครับ นี่เลยครับ 74 ชอบมาตรงกับเลขรถตัวเอง <laughs> 71 นะครับ 53 54 นะครับ 50 ติดเลขตัวเดิม วันนี้ไม่มีความรู้สึกว่าหวยจะมาตัวเดิม ได้ประมาณนี้นะครับ เน้น 74 71 53 54 นะครับ 73 70 50 51 กันไว้ด้วยก็ดีนะครับ สายวิ่งสายรูดที่ 7 และก็ 5 นะครับ ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ